คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาบุกโกดังที่ สาม ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ มาหา วีออสตัวท็อปสุดราคาดีๆ ไปใช้กันคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่มีรถใช้นะครับ รีบเลยนะครับ รีบเลย วีออสเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ หรือสนใจรุ่นอื่นก็ได้เหมือนกันติดต่อมาได้นะครับ ออกรถภายในปีนี้นะ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวไปออกปีหน้าดีกว่าอะไรดีกว่านะครับ ออกรถเดือนนี้เอาไปวิ่งใช้ปีใหม่ก่อนฟรีๆ พี่จะผ่อนอีกทีนึงอ่ะเดือนกุมภาปีหน้าเลยนะครับ แจ้งไว้ตามนี้ ใครสนใจหารถอยู่ไม่ต้องกังวลเรื่องจะออกปีหน้า กลัวจะผ่อนก่อนจะเก็บเงินไว้ใช้จ่ายช่วงปีใหม่ไม่ต้องครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันฮะ แล้วพี่ไปผ่อนอีกทีนึงเดือนกุมภาครับ พี่ขับฟรีๆไปเลยเกือบสองเดือนนะครับ ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบ ถ้าคุณสนใจรถยนต์ไปใช้ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ วีออส มือสอง ทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมครับ บิวเพชรยนต์ บิวผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โกดัง สาม บริษัทเพชรยนต์นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้พามาอัปเดตสต็อกแต่อย่างใดนะ แต่พามาดู วีออส ตัวท็อปนะครับ ที่ราคาดีๆ ตอนนี้มีให้เลือกรับชมกันอยู่ประมาณ สองสาม คันนะครับ แต่วันนี้จริงๆแล้วนะ คลิปนี้จุดประสงค์เลยผมจะพามาดูคันนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมไม่ได้เอากุญแจรถเข้ามานะครับ ก็เลยอาจจะต้องถ่ายแบบตรงนี้ให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยสำหรับคนที่ชอบรถตัวท็อปนะครับ เป็น วีออส ฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่น High นะครับ รุ่น High เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงฮะ ข้อดีครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะเลยตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับ พวกรถหน่วยงานนะครับ กลุ่มนี้นะ กลุ่ม วีออส เนี่ย ส่วนมากจะเป็นรถธนาคารนะครับ เอาให้หัวหน้าธนาคารใช้อะไรแบบนี้นะครับ รถประจำตำแหน่งนะ หรือว่าจะเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับ พวกองค์มากาเสะอะไรทั้งหลายนะครับ ก็จะเป็น อ่ารถของหัวหน้างานทั้งหลายนะครับ เอาไว้รถประจำ อ่ารถประจำตำแหน่งให้ออฟฟิศเขาใช้กันนะครับ ตรงนี้มันก็จะ รถค่อนข้างจะเนี้ยบนะครับ รถค่อนข้างจะไม่ช้ำนะครับ เราก็คัดมาอีกทีหนึ่งในเรื่องของเวลาเราประมูลนะครับ เราก็คัดแต่เกรด A เข้ามา รถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ กับสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้พวกนี้ตัดออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ โดยบริษัท Third Party นะครับ บริษัท Third Party คืออะไรฮะ บริษัทมาตรฐานสากลครับ เป็นบริษัทข้างนอกไม่ได้เกี่ยวเชื่อมโยงอะไรกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ เขามาตรวจสภาพรถให้เรานะครับ การันตีนะครับว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ออกเป็นตัวใบเซอร์ให้นะครับ เวลาตรวจรถก็จะมี สาม สี่ ดาว ห้า ดาวนะครับ ของเพชรยนต์เนี่ยเราได้ ห้า ดาวแทบทุกคันเลยนะครับ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเราได้รางวัล Champion of the Year ปี สองพันยี่สิบสี่ ของธนาคารธนชาตินะครับ มานะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่มีรางวัลเดียวในประเทศนะครับ และเพชรยนต์ได้มาก็คือจาก สามพัน dealer จาก สามพัน บริษัทขายรถยนต์เนี่ยทั่วประเทศ เราเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ในเรื่องของคุณภาพรถยนต์ที่ส่งเข้าไปตรวจนะครับ ได้เป็น ห้า ดาวเกรด A ทุกคันเลยนะครับ คันนี้ก็เช่นเดียวกัน อ่ะ พี่ๆสบายใจได้นะครับ เปิดราคาให้ก่อนฮะ สำหรับ วีออส รุ่น High คันนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะพาไปดูในคลิปนะฮะ วีออสรุ่น High คันนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชมครับ ถูกไหม ปกติคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าผมขายตัว วีออสรุ่น High เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นต้นไปนะครับ วันนี้นะครับคันนี้ ในได้มาในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ คุณผู้ชมผมมองว่าคุ้มมากนะครับ คุ้มมากๆ rate ผ่อนเนี่ยก็ผ่อนไม่แพง อยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับ rate ผ่อนนี้ที่ผมแจ้งไปนะครับ เป็น rate ผ่อนที่ เจ็ด ปีนะครับ เป็น rate ผ่อนที่เป็น flat rate นะครับ มันจะไม่ขึ้นไม่ลงและระหว่างปีที่เราผ่อนไปนะครับ เราเอาเอาไปผ่อนเนี่ย หกพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับ rate ผ่อนที่ถูก ดอกเบี้ยที่ถูกนะครับ เริ่มต้นดอกเบี้ยเนี่ยสำหรับอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับ เอาดอกเบี้ยเริ่มต้นไปก่อนเลยครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเครดิตดีเนี่ยผมอาจจะมี สองจุดสี่เก้า สองจุดห้าเก้า ให้นะครับ แต่ค่างวดมันไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆที่ไม่มีเครดิตเนี่ยและเป็นกลุ่มอาชีพที่ผมแจ้งไปนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอน rate ผ่อนมันจะต่างจากไอ้พวก สองจุดสี่เก้า สองจุดห้าเก้า ประมาณ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทนะต่องวดก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แลกกับการที่เราได้รถคุณภาพดีๆไปใช้ ผมมองว่าก็คุ้มอยู่ดีนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรที่เราต้องซีเรียส มันไม่ได้ห่างกันแบบว่า ห้าหกร้อย บาทต่องวดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ทะเบียนด้านหน้าฮะ เก้ากไก่ดอเด็กนะครับ หกสี่ห้าเจ็ด นะครับ เป็น วีออส รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า อ่ารถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก รถเข้าศูนย์ผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดนะครับ ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คุณผู้ชมเอาไปผ่อน หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับ รายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับยังอยู่ในระหว่างการปรับสภาพ แต่ผมอยากจะถ่ายรีวิวให้พี่ๆให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ จะได้เห็นว่าทุกคันนะครับผมใส่ใจรายละเอียดนะครับ ถอดเบาะมาทำสปานะครับ มันต้องถอดทุกคัน ผมผมตัวอย่างให้ดู เบาะด้านหลังนะเนี่ยมันต้องถอดทุกคันนะครับ เบาะเนี่ยผมจะถอดออกมา ดูดฟงดูดฝุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดเนี่ยหนึ่งเลย เบาะเนี่ยเราไปเอาไปโอโซน เอาไปอบฆ่าเชื้อไม่ได้นะครับ เราจำเป็นต้องถอดเบาะขึ้นมา แล้วพื้นเบาะด้านล่างเนี่ยบางทีมันมีฝุ่นมี อะไรพวกนี้นะครับ ผมจะได้ทำความสะอาดได้ เพราะฉะนั้นพี่ๆมั่นใจได้ว่ารถทุกคันพี่ๆออกไปจากเพชรยนต์นะครับ หรือว่าจากผมบิวเพชรยนต์นะครับ พี่ๆจะได้รถที่มีคุณภาพ รถที่มีการใส่ใจดูแลรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดก็ตามนะครับทำให้พี่ๆสบายใจได้ว่าพี่ๆได้สภาพรถออกไปเนี่ยเหมือนน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับอ่ะเริ่มด้านหน้ากันต่ออีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัว High จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ลูกแก้วกลมๆใสๆมีไฟหรี่ให้นะครับ เป็น daytime running light ก็มีให้ด้านล่างนะครับ ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี แบบ line guiding ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับจะเป็น แอล อี ดี หมดละ อ่านะครับกันชนด้านหน้าสีดำเป็น no black สีผิวพรรณสวยๆครับคุณผู้ชม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่ แสนสองพัน โลนะครับไม่เยอะนะพี่ๆไม่เยอะนะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน โลเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีสิบเก้าเนี่ยรถผ่านมาห้าปีเฉลี่ยการใช้งานเนี่ย สองหมื่น โลต่อปีและรถพวกนี้ดูแล maintenance ผ่านศูนย์มาตลอดเลยนะครับ วีออส ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมพี่ๆก็สบายใจได้ในเรื่องของคุณภาพของรถยนต์ทุกคันนะครับและเลขไมล์ตรงนี้ไม่ได้ถือว่าเยอะแยะอะไรมากมายนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะครับไอ้ตรงนี้เป็นเป็นรอยนิดนึงมันไม่ใช่รอยมันเป็นรอยเปื้อนนะไม่ใช่รอยอะไรตรงนี้เดี๋ยวผมเอามือลูบก็ออกแต่ถ้าผมเอามือลูบเนี่ยมันจะเปื้อนมือผมผมขออนุญาตไม่เอามือลูบแล้วกันนะครับให้ดูว่ามันไม่ได้เป็นอะไรนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดหมดเลยตัวแก้มกันชนนะครับตะเข็บ แนบสนิทติดกันกับตัวแก้มตัวกันชนเลยนะครับสวยงามมากส่วนล้อแม็กนะตัวท็อปสุดก็จะได้เป็นแม็กตัวอ่าอันลอยเป็นลายใบพัดนะครับเป็นแม็กขอบสิบหกเป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นขอบสิบหกนะสำหรับ Vios ตัวท็อปสุดนะครับรุ่นอื่นจะเป็นแม็กตัวขอบสิบห้าเฉยๆแล้วแม็กมันก็จะเป็นตัวสีอ่าสีเทานะครับสีเทาธรรมดาทั่วไปนะไม่ได้มี two-tone แบบนี้นะครับอันนี้ตัวท็อปสุดจะเป็น two-tone เบรกเป็น เอ บี เอส ครับ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมเจ็บคอนิดนึงนะครับเบรกเป็น เอ บี เอส ครับเสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็หลังเป็นก็ดิสเบรกเหมือนกันเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อครับเดิมๆใส่กลิ้งแบบนี้ นะใส่กลิ้งแบบนี้เลยนะตัว สปอตเม็ดอาร์คข้างหลายนะครับก็อยู่ปกติทั่วไปนะครับไม่มีรอยแงะรอยแกะอะไรนะครับสวยงามมากกระจกบานหน้าครับเดิมแท้ Toyota เป็นกระจก acoustic glass นะครับนิรภัยซับเสียงสองชั้นนะตัวท็อปสุดนะครับภายในจะเป็นดำแดงแบบที่ผมให้ดูนะครับอ่ะเปิดมาฝั่งนี้นิดนึง เนี่ยภายในของเขานะครับเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับเป็นรุ่นเดียวเหมือนกันที่เป็นลักษณะนี้การดีไซน์แบบนี้นะครับทำออกมาเฉพาะตัวท็อป ปุ่มเป็นปุ่ม push start กุญแจเป็น smart keyless นะครับมีจอกลาง touch screen ให้มีแอร์ auto ให้นะครับกล้องบันทึกด้านหน้าตรงนี้มีมาให้นะนี่กล้องบันทึกด้านหน้ามีเฉพาะตัวท็อปนะครับตัวนี้ ห้าพัน กว่าบาทนะไอตัวเนี้ย ห้าพัน กว่าบาทเลยนะครับพี่ๆที่เล่นตัวท็อปเนี่ยมันก็คุ้มๆตรงที่ว่ามันได้ออปชั่นฟังก์ชันครบๆไปแบบนี้นะครับฟิล์มติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นฟิล์มลามิน่านะครับเป็นฟิล์มลามิน่าเกรดดีด้วยอ่านะครับเป็นน่าจะเป็นหกสิบรอบคันนะสำหรับคันนี้ไล่ดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับนี่หัวน็อตเสา บีครับเดิมๆไม่มีขยับ นะครับนี่แผ่นเพจปีสิบเก้าแท้ๆไม่มีลอกไม่มีถลอกหัวน็อตเสา บีเดิมๆไม่มีขยับนะครับเบาะสวยงามนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างพื้นถังตัวรถด้วยนะครับพี่ๆจะได้มั่นใจว่ารถของผมนะครับ ไม่มีจมนงจมน้ำมาแน่นอนนะครับดูยังไงเดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปนิดนึงนะครับเดี๋ยววนไปให้ ฝั่งนี้ดูพวกตะเข็บของประตูฝั่งซ้ายก่อนเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คจุดสปอตต่างๆนะครับคมกลมชัดมือลูบไปไม่เป็นเปลือกส้มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับดึงเสร็จแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะตัวกระดูกงูเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดึงไม่ดีเนี่ยมันย่นมันล่นนะครับมันจะเสียนะแพงนะครับกระดูกงูนะถามว่าพี่ๆเนี่ยดึงได้ไหมผมดึงให้ดูได้ทุกคันนะครับผมไม่ได้เก็บกักอะไรนะครับอยากให้พี่ๆเห็นโครงสร้างรายละเอียดแต่ดึงก็ต้องดึงให้เป็นนะบางคนเนี่ยมาดูรถกับผมนะครับโอ้โห ดึงแบบ มันจะขาดเอาพี่ขาดเส้นหนึ่งเกือบ สองพัน นะไอ้เส้นเนี้ยใครบอกไม่แพงนะครับไอ้กระดูกงูในเส้นหนึ่งเกือบ สองพัน นะพี่นะดึงก็ระวังกันนิดนึงนะครับดึงไม่ดีมันก็จะมันก็จะไม่ฟิตนะครับต้องค่อยๆระวังกันนิดนึงนะนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับโครงสร้างพื้นด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะตัวรถนะครับไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็แกะแงะให้ดูนะเพื่อความสบายใจนะครับเนี่ยใสๆกิ้งๆไม่มีรอยสนิมเลยพวกตะเข็บเม็ดอาร์คพวกซีลทำมะพร้าวก็เป็นสีขาวเปลือกไข่เนี่ย ล้วนๆนะครับสีขาวเปลือกไข่ไม่มีซีลที่ซ่อมมาอะไรมานะครับเนี่ยคุณภาพรถของทุกคันนะครับนี่รอยคีบ robot คมกิ๊บเลยคุณผู้ชมรอยคีบ robot โรงงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วนะครับว่าคืออะไรรอยคีบที่ robot จากโรงงานเนี่ยคีบตัวถังไปจุ่มสีจะทิ้งรอยนี้ไว้คมกิ๊บแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คสปอตอยู่ครบๆทุกเม็ด ไล่เรียงขึ้นไปสวยๆนะครับประมาณนี้สำหรับตัวฝั่งประตูด้านนี้นะครับเนี่ยแผงประตูแผงประตูทั้งหลายนะครับ เดิมๆอ่ะมั่นใจได้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่ได้ตัวท็อปสุดไปใช้นะครับพี่ได้รถเกรด A นะครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงไปใช้คุ้มพี่ครับบอกได้คำเดียวว่าคุ้มนะฮะไฟท้ายครับเป็น แอล อี ดี นะครับตัวด้านหลังเนี่ยจะมีตัวเขาเรียกว่าเนี่ย อ่าเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนกันชนด้านหลังให้นะครับเวลารถเข้าไปใกล้ระยะนะครับมันก็จะร้องแจ้งเตือนปกติทั่วไปกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวท็อปสุดโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ทั้งหลายนะครับก็ติดตั้งอยู่ครบถ้วนอ่ะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับงดงามนะคุณผู้ชมฝาท้ายเปิดได้จากรีโมทนะฮะเปิดขึ้นมาดูโครงสร้างด้านหลังกันนิดนึงนะครับอะไรดูอะไรก่อนเนี่ยอันดับแรกนี่หัวน็อต ไม่มีขยับนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับแค่นี้สบายใจได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าพูดกันแบบภาษาบ้านๆนะคุณผู้ชมถ้ารถมีชนท้ายอะอะไรโดนก่อนฝากระโปรงโดนแน่นอนนะครับเหลี่ยมตรงนี้โดนแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดอย่างแรกเลย กันชนอ่ะฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ซีลเอาเล็บจิกข้าวแบบนี้เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับโครงสร้างด้านหลังดูยังไงครับนี่ไล่ขึ้นมา คานด้านหลังครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับเม็ดอาร์คเม็ดสปอตทั้งหลายอยู่คมๆกลมๆแบบนี้นะครับด้านหลังมีแผ่นรองท้ายให้นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นรองท้ายถาดรองหลังนะครับมีให้เรียบร้อยอ่ะเปิดขึ้นมาหลุมเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดเลยนะครับดูยังไงเดิมไม่เดิมเปิดขึ้นมาครับนี่ด้านขวาครับเห็นไหมฮะรอยซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ลากยาวไปเลยนะครับเดิมๆไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดแผ่น damp ตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่น damp นะไอแผ่นเหล็กดำๆตรงนี้นะครับเรียกว่าแผ่น damp นะครับก็อยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับข้างล่างครับ อ่ะนี่ซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่สวยๆแบบนี้ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมเอา Vios ตัวท็อปไปขับนะครับ Vios ตัวท็อปสุดที่ไม่เหมือนใครนะไม่เหมือน Vios รุ่นอื่นแน่นอนนะครับเพราะความเป็นตัวท็อปเขาดีไซน์ออกมาให้ไม่เหมือนใครนะครับในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันก็ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม push start กล้องบันทึกด้านหน้านะครับ กล้องถอยด้านหลังเซ็นเซอร์นะครับ การดีไซน์ในความหรูหราในเรื่องของล้อแม็กนะฮะที่เป็นขอบ สิบหก แน่นอนครับ ขอบ สิบหก ให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยได้ดีกว่าตัวขอบ สิบห้า อยู่แล้วนะครับ ความรู้สึกเวลาเราสัมผัสนะครับมันจะนุ่มนวลกว่านะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมเป็น smart keyless นี่ ออปชั่นแบบครบๆนะครับสำหรับ Toyota Vios ใครที่ชื่นชอบ Vios อยู่นะครับ แล้ว มีทุนทรัพย์นิดนึงนะครับ เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวท็อปสุดมันแพงกว่ารุ่นตัวรองท็อปหรือว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับ อยู่พอสมควรนะอาจจะ สองหมื่น สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท นะครับ แต่เราได้ออปชั่นฟังก์ชันที่ครบไปใช้ เราเราได้รถที่แบบว่าสวยงามพร้อมขับไปใช้นะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนชื่นชอบแล้วก็ตามหากัน นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยอ่ะด้านหลังเปิดขึ้นมา รอยคีบระบบโรงงานอยู่ครบถ้วนนะครับ ไล่เรียงไปเลยสปอตเม็ดอาร์ทั้งหลาย นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม เลขไมล์แสนสองพันโลนะครับ เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งอ่ะอ่า สองหมื่นโลต่อปี คุณผู้ชม สองหมื่น โลต่อปีอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสากลเลยนะ มาตรฐานสากลเนี่ย สามหมื่น โลต่อปีนะครับ รถยนต์มือสองที่แบบว่าใช้งานได้นะ ถ้าเกินนี้เรียกว่าไม่เยอะนะครับ พูดง่ายๆคือ ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ห้าปี สามหมื่น โลต่อปีเนี่ย ไมล์แสนห้า ถ้าไมล์เกินแสนห้าเนี่ยถือว่าไมล์เยอะ อ่ะ อันนี้คือมาตรฐานสากลที่เขากำหนดไว้นะครับ ประมาณนี้ที่เป็นรถเกรด A ทั้งหลาย อ่ะ ภายใน เนี่ยนะครับ พื้นรถนะฮะ ดูยังไงครับ จมน้ำมาหรือเปล่าดูยังไงฮะ ดูหัวน็อตครับ หัวน็อต อ่า ขออภัย เกลียวน็อตนะครับ เกลียวน็อตเนี่ยมันจะไม่ได้มีสารเคลือบกันสนิมไว้นะครับ ถ้ารถเราจมน้ำนะ เราดูง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นโอกาสดีๆที่เราได้เห็นรถสภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเบาะมันพร้อมแล้วผมคงจะผมคงจะไม่ถอดเบาะให้พี่ๆดูกัน อ่ะผมพูดตรงๆ ถูกไหมวุ่นวายนะครับ ถอดเบาะนะครับ แต่อันเนี้ยให้ได้เห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยเกลียวน็อตนะครับ ไม่มีสนงสนิมอะไรนะครับ พื้นเนี่ยผ้าไม่ยุ่ยนะ ไอ้พวกแผ่นพื้นทั้งหลายนะครับเนี่ยหัวน็อตเกลียวเดิมๆ แป้นเบรกแป้นคันเร่ง นะครับ อยู่เดิมๆไม่มีสึกไม่มีหล่ออะไรนะ ตัวน็อตทั้งหลายเนี่ยไม่มีสนงสนิมอะไรเลย นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับในเรื่องของการดูรถ รถยนต์มือสองสักคันหนึ่งนะครับ ต่อครับ ดูประตูครบทุกประตูแล้ว ประตูขวาจะขาดไปได้นะครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์ค สปอตทั้งหลายสีรูปไปไม่เป็นเปลือกส้มเม็ดอาร์คคมๆกลมๆทุกเม็ดแบบนี้ ซื้อได้ครับคุณผู้ชมคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถูกด้วยนะ ปกติคุณผู้ชมก็เห็นเนาะผมขายอยู่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้ราคามันก็ปรับลดลงมาท้ายปีพอสมควรแล้วนะฮะลงมาอีก สองหมื่น นะครับทำให้เราผ่อนประหยัดขึ้นปกติมันจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพัน ต้นๆ วันนี้เราก็เอาไปเลยครับ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญาเนี่ยหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไล่ลงมาด้านล่างเป็นตัวสติกเกอร์ลมยางนะครับสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนนะครับก็ธรรมดาทั่วไปนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนไม่มีลอกไม่มีถลอกอะไรนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับฝั่งซ้ายจะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเป็นคลื่นวิทยุนะฮะจอกลาง touch screen มีมาให้เรียบร้อยนะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับหัวเกียร์เขาดีไซน์เป็นตัวสีดำ metallic มาด้วยนะก้านเกียร์เป็นโครเมียมฐานเกียร์เป็นตัวขั้นบันไดนะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed แบบขั้นบันไดนะดูราคากันนิดนึงครับ นี่ วีออส หนึ่งจุดห้า High นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า เลขไมล์แสนสองพันโลนะครับ ราคาบริษัทตั้งราคาไหนผมขายราคานั้น ผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินคุณผู้ชมแม้บาทเดียวนะครับ ปุ่ม Push Start มีให้เรียบร้อย Traction Control ครับ การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะครับ มีให้เรียบร้อยสำหรับ Toyota Vios ทุกรุ่นนะครับ แผงกาบประตูนะครับ เดิมๆ เนียนๆ แบบนี้นะครับ สีดำตัดกับสีแดง ตัวประตูฮะ สปอตเม็ดอาร์คคมๆ กลมๆ ซีลเนี่ย ซีลประตูดูนะครับ เล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับ สีเดิมๆ นุ่มๆ นะครับ ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ ความพร้อมสภาพความพร้อมสภาพของห้องเครื่อง มีชนมาหรือเปล่า หัวน็อตขยับหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ท้ายคลิปนะครับ อีกนิดนึงเดียวนะครับ ตามไปดูครับ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ คุณผู้ชมครับ สังเกตอะไรเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งไหมคุณผู้ชม ผมพาไปดู นี่ เดี๋ยวห้องเครื่องมาดูนะ มาดูนี่ก่อน ตาปั๊มโตโยต้าคุณผู้ชมครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้เลย ไม่ได้เปลี่ยนฝาอะไรมาดูหัวน็อตครับนี่ กิบกิบเลย มีมีโปรงมีเปื้อนฝุ่นบ้างเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ รถอยู่ในระหว่างการปรับสภาพ นะครับ เนี่ยหัวน็อตเดิมๆ เหลี่ยมคมๆแบบนี้เลย นะครับ เหลี่ยมคมๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม ห้องเครื่องแห้งสนิท ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นเลยนะครับ ซีลเครื่องเดิมๆคุณผู้ชมครับ สวยงามน่าใช้สภาพห้องเครื่องคือสวยสะอาดมาก ไล่ดูที่เบ้าโช้คก่อน เบ้าโช้คเนี่ยเป็นส่วนที่เราจะต้องดูอันดับแรกๆนะครับ เพราะว่าเบ้าโช้คเนี่ยเป็นส่วนของโครงสร้างของตัวรถนะครับ มันจะไม่ใช่ชุดคานหน้า ชุดคานหน้าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นน็อตไหมเนี่ยน็อตเนี่ยมันถอดปุ๊บแล้วมันแกะออกได้หมดเลย ชุดคานหน้ามันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ถอดแล้วเปลี่ยนได้ แต่เบ้าโช้คเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ นะครับ เปลี่ยนไม่ได้ต้องดูมากๆนะครับ ถ้ามันมีบุบมีบุ๋มมาถึงเบ้าโช้คไม่ควรซื้ออย่างยิ่งนะครับ บอกไว้ตามนี้เม็ดอาร์คคมคมกลมๆตะเข็บไม่มีแกะไม่มีแงะ สติกเกอร์มอกติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับ แล้วดูยังไงต่อ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ว่าคานมันยกออกได้ และถ้าคุณผู้ชมคิดถึงตรงนั้นแล้วบอกว่ากังวลว่าคานมันจะถอดออก คุณผู้ชมดูหัวน็อตครับ หัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับสบายใจได้นะครับ อันนี้คานหน้าเดิมๆ จริงๆมันจะมีโค้ดบอกด้วยอะไรของของตัวป้ายแดงนะครับ อ่ะ มันจะมีโค้ดบอก แต่อันเนี้ยน็อตไม่เคยขยับเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันละนะครับ น็อตเดิมๆหมดเลย แก้มเกิมนะครับ เนี่ยฝากระโปรงตัวใน เม็ดอาร์คสปอตมาเดิมๆนะ โครงสร้างข้างในนะครับ เนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆครบๆแบบนี้นะครับ สวยงามน่าใช้คันนี้นะครับ ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไฟหน้าเป็นไทยโคยโตะ เดิมแท้จากป้ายแดงนะครับ คานน็อตเดิมๆหมดเลย นะครับ นี่ผมยังล้างสปาไม่เสร็จนะคุณผู้ชม ยังงามขนาดนี้ เดี๋ยวผมล้างสปาอะไรเสร็จแล้วนะครับ งามกว่าเดิมอีก ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามันไม่ติดจองไปก่อนนะครับ ผมจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกรอบนึง ตอนที่มันใส่บงใส่เบาะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นะครับผมเชื่อว่ารถราคาแบบนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ตัวท็อปไปขับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ พี่ๆที่สนใจอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องรอให้มันเสร็จนะครับ ทุกคันที่ผมนำมารีวิวพี่ๆเห็นอยู่แล้วนะครับใครที่ติดตามช่อง บิววีออสมือสองอยู่เนี่ยทุกคันที่ผมนำมารีวิวนะครับสภาพเนียนกริบทุกคันเพราะว่าเราคัดแต่รถเกรด A เข้ามาขายนะฮะรถไม่มีช้ำไม่มีอะไรแน่นอนนะครับและไปไวมากถ้าคนพี่ๆที่ไปดูคลิปหลังๆมาแล้วทักมาถามผมนะส่วนมากรถไปหมดแล้วนะครับวันนี้คันนี้ยังอยู่นะครับคันนี้ยังอยู่ยังไม่ติดจองเพราะฉะนั้นนะครับเป็นโอกาสดีๆที่พี่จะได้รถ วีออส ตัวท็อปสุดไปใช้รถที่สภาพกริบๆแบบนี้ไปใช้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหาอยู่รีบติดต่อมานะครับซื้อวันนี้มันยังไม่ต้องผ่อนเลยนะไม่ต้องกังวลนะครับบางคนมองว่าเอ้ยเดี๋ยวไปซื้อปีหน้าดีกว่าอะไรดีกว่าไม่ต้องคิดมากนะครับพี่ซื้อเดือนเดือนธันวาเนี่ยพี่จะไปผ่อนอีกทีนู่นเลยเดือนเดือนกุมภาเลยนะครับพี่จะไปผ่อนอีกทีเดือนกุมภาเลยนะครับ ปีหน้านะครับเดือนกุมภาของปีหกแปดนะครับตรงนี้พี่สบายใจได้นะครับพี่สามารถซื้อได้ออกรถได้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยจะได้วิ่งออกไปขับต่างจังหวัดด้วยนะครับออกพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับได้หมดเลยนะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าฝากไว้อีกนิดนึงครับถ้าสนใจรีบติดต่อนะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด รีบนิดนึงครับผมมองว่าไปไวแน่นอนถ้ารอจนรถเสร็จเรียบร้อยแล้วผมถ่ายให้ดูอีกรอบนึงผมเชื่อว่าไม่ทันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ